สวัสดีครับ ร้าน KD อะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ทางร้านจะพามาดูสินค้าชุดถ่ายน้ำมันเครื่อง Isuzu Dmax คอมมอลเรล นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับจะเป็นของแท้ ห้างเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชุดจะประกอบไปด้วยน้ำมันเครื่องสูตร สิบ ดับเบิลยู สามสิบ มาในขนาด หกบวกหนึ่ง ลิตร จะได้ทั้งหมด เจ็ด ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อ Besco Isuzu นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้จนถึง ไม่เกินระยะเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่น กิโลขึ้นไปนะครับ และก็มาพร้อมกับกรองเครื่องแท้เลยนะครับ Isuzu Dmax คอมมอลเรล ลูกยาว ใช้ได้กับ Dmax ปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันสิบสอง เครื่องคอมมอลเรลนะครับ สี่ เจ เจ สี่ เจ เค นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ รับรองว่าลูกค้าสั่งทางทางร้านเราไปจะได้สินค้าตรงตามปกอย่างแน่นอน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ